ตัวนี้จะเป็นมันประมาณ 2 เดือนนะครับ กับอีก 20 วันนะครับ จะเป็นมันจะเข้าสู่ 3 เดือนนะครับ สำหรับใครที่นะครับ ต้องการนะครับนี่นะครับ ห่อละ100 กว่าบาทนะครับ ห่อหนึ่ง ไม่แพงนะครับ สามารถที่จะ ติดต่อซื้อได้นะครับ ห่อเดียวนะครับ ฉีดได้นะครับ ทั้งทุ่งนะครับ ทั้งไร่เลยนะครับ อันนี้จะเป็น3 ไร่ครึ่งนะครับ ผสมน้ำนะครับ ฉีด ได้เลยนะครับเนี่ย ถ้าต้องการผลผลิตดีนะครับนี่นะครับ ติดต่อซื้อได้นะครับ มีจำหน่ายนะครับ